สร้างแบรนด์ อันนี้สำคัญมากทางการตลาด โดยการขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมของชุมชน แล้วก็สร้างผลิตภัณฑ์จากวัตถุดิบที่หาได้ในพื้นถิ่น ให้ทุกอันมาอยู่ภายใต้มาสเตอร์แบรนด์อันนี้ค่ะ เกือบ 20 ปีที่อาจารย์ทำเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชน เราใช้ตัวนี้เป็นกรอบในการทำงาน เพราะฉะนั้นแต่ละพื้นที่แต่ละชุมชนมีทรัพยากรธรรมชาติ ทรัพยากรวัฒนธรรม เราก็จะดึงจุดนั้นมาเป็นจุดขายทางการท่องเที่ยวค่ะ เช่น มีน้ำพุร้อนเป็นทรัพยากรหลัก ก็จะเป็นการท่องเที่ยวเชิงส่งเสริมสุขภาพวิถีน้ำพุร้อน ถ้าพื้นที่ไหนที่มีสมุนไพรเป็นทรัพยากรหลัก เราก็จะส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสมุนไพรหรือแม้แต่ในบางพื้นที่ที่มีความแตกต่างทางวัฒนธรรม เช่น ในพื้นที่ชาติพันธุ์ เราก็จะส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวโดยชุมชนวิถีชาติพันธุ์ค่ะ ด้วยว่าทางภาคเหนือของเราเนี่ยมีแหล่งน้ำพุร้อนค่อนข้างเยอะ แล้วมันสามารถใช้เป็นตัวขับเคลื่อนในการดูแลสุขภาพกายใจจิตได้ ที่ผ่านมาเราพบว่ามีการเปิดเส้นทางหรือเปิดแหล่งท่องเที่ยวน้ำพุร้อนค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะในจังหวัดเชียงรายเองมีถึง 13 พื้นที่นะคะ แต่จากการสำรวจดูแล้วเนี่ยมันมีปัญหามากมายเลยค่ะ เช่นว่าการบริหารจัดการพื้นที่เองนะคะ โดยที่พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่กับการดูแลและรับผิดชอบของภาครัฐ การให้บริการไม่ได้ก่อให้เกิดการสร้างคุณค่าหรือมูลค่าเพิ่มจากการมีน้ำพุร้อน หรือการใช้บริการจากน้ำพุร้อน นั่นหมายความว่ามันยังราคาต่ำมาก ไม่มีสินค้าของที่ระลึก เพราะฉะนั้นการที่จะใช้การท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนหรือพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นเนี่ยมันไม่เกิดผลเป็นรูปธรรม โครงการที่ผ่านมาทั้ง2ปีนะคะ เราเลยมุ่งเน้นที่การสร้างคุณค่าและมูลค่าเพิ่มจากน้ำพุร้อน โดยการ บูรณาการการบริหารจัดการของภาคีการท่องเที่ยวทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนและชุมชนเข้าด้วยกันอันที่2เราขับเคลื่อนโดยการสร้างเส้นทางการท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงบูรณาการกับแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆที่อยู่ในพื้นที่ โดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในการขับเคลื่อนนะคะ อันที่3ก็คือผลักดันให้เกิดสินค้าของที่ระลึก หรือเราเรียกว่าสินค้าเชื่อมโยงที่เกี่ยวข้องกับการเอาไปใช้กับการดูแลสุขภาพกายใจจิต โดยใช้วัตถุดิบที่จากพื้นถิ่นขึ้นมานะคะ แล้วขับเคลื่อนให้เกิดผลเชิงพาณิชย์ การขับเคลื่อนให้เกิดผลเชิงพาณิชย์หมายความว่าเราก็ต้องสร้างแบรนด์ อันนี้สำคัญมากทางการตลาดที่เป็นอัตลักษณ์ของพื้นถิ่น โดยการขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมของชุมชนนะคะ แล้วก็สร้างผลิตภัณฑ์จากวัตถุดิบที่หาได้ในพื้นถิ่น ให้ทุกอันมาอยู่ภายใต้มาสเตอร์แบรนด์อันนี้ค่ะ ก็จาก 2 ปีที่ผ่านมานะคะ อย่างน้อยที่สุดเราก็ได้เส้นทางการท่องเที่ยวเชิงส่งเสริมสุขภาพวิถีน้ำพุร้อนอย่างน้อยก็ 4 เส้นทาง ก็มีกิจกรรมเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมพื้นถิ่นที่ มีอาหารที่เกี่ยวข้องกับการใช้วัตถุดิบสมุนไพรในพื้นที่แล้วก็น้ำพุร้อนนะคะ แล้วเราก็มีสินค้าเชื่อมโยงขึ้นมาอย่างน้อย 5 ชนิด แล้วก็ได้ผลักดันให้เกิดแบรนด์นะคะ เกิดภาพลักษณ์แล้วก็สามารถขายได้ค่ะจากการระดมสมองการทำงานร่วมกันระหว่างภาคีมีทั้งภาครัฐเอกชนแล้วก็ชุมชนนะคะ อย่างน้ำพุร้อนป่าตึงเนี่ยอยู่ที่อำเภอแม่จันก็ได้คำว่าจันมาจากส่วนหนึ่งของคำว่าแม่จันน้ำพุร้อนเป็นสายน้ำก็จะได้แบรนด์เป็นจันทารา สินค้าที่ผลิตขึ้นในโครงการนะคะก็จะอยู่ภายใต้มาสเตอร์แบรนด์ของคำว่าจันทารา ได้มีการต่อยอดจากภาครัฐว่าจะมีการส่งเสริมการใช้น้ำแร่จากน้ำพุร้อนนะคะ เพื่อเอามาใช้ในการทำกิจกรรมอบตัวอาบน้ำแร่ แล้วก็จะมีการใช้นมสดมาผสม อันนี้อยู่ในขั้นตอนของกระบวนการพัฒนาก็อยู่ภายใต้แบรนด์จันทาราเช่นกันค่ะ เนื่องจากพื้นที่น้ำพุร้อนส่วนใหญ่อยู่ภายใต้การดูแลของภาครัฐเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าทำคนเดียวไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นการบูรณาการความร่วมมือของภาคีการท่องเที่ยวทั้งภาครัฐ เอกชน ชุมชน แล้วก็สถาบันการศึกษา อาจารย์มองว่ามันเป็นปัจจัยความสำเร็จนะคะ ด้วยว่าภาครัฐก็จะมีหน้าที่ในการผลักดันเชิงนโยบายและงบประมาณ ภาคชุมชนนะคะก็ต้องเข้ามามีส่วนร่วมตั้งกลุ่มในการบริหารจัดการ พัฒนาศักยภาพของชุมชน ให้สามารถเป็นผู้ประกอบการสร้างผลิตภัณฑ์และขายของได้ ส่วนภาคการศึกษาเองเนี่ยก็คือมาเป็นพี่เลี้ยงด้านการพัฒนาองค์ความรู้และทักษะให้กับชุมชน และส่วนภาคเอกชนช่วยขับเคลื่อนในเรื่องของการตลาด ธุรกิจการท่องเที่ยวโดยชุมชนถึงจะประสบความสำเร็จ